ไอ้เปียก แกหาข้อมูลได้ยัง
ยังเลยครับ ยังเลยครับ
โถ่ไอ้คนร้ายคนนั้นมันหนีได้ไงเนี่ยฮะ อย่าให้ฉันเจอหน้าอะไรคนร้าย ถ้าเจอหน้าเมื่อไหร่ จับเข้าคุกเลย เออฮะ เฮ้ย
อะไรครับ
คุณคือตำรวจเถื่อนใช่ไหมครับ เออ ใช่ ฉันเป็นตำรวจ แล้วแกเป็นใคร โฮ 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 ฉายาของฉันคือ แมดแมน แมดแมนเหรอ แมดแมนผู้นี้เห็นคุณตะโกนเสียงอันไพเราะออกมาดังสนั่นมาก แมดแมนผู้นี้ก็เลยอยากจะท้าคุณแข่ง ท้าอะไร ท้าแหกปากไงล่ะ คุณตำรวจ ไอ้แมดแมน ได้ ฉันจะท้าแข่ง ไอ้เปียก ไปหาข้อมูลคนเดียวไป โอ้ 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 แมดแมนผู้นี้ รู้สึกปลาบปลื้มในตัวคุณมากเลย ไอ้แมดแมน ดังเหมือนกันนี่ ว้า โห พระเจ้าช่วย มันดังมากเลย แมดแมนไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลย แมดแมน ว้า โฮโฮ แมน ว้า ไอ้แมดแมน ไอ้แมดแมน อะไร
ตอนนี้หาข้อมูลไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเน็ตหมด
ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ย แมดแมน
พอจะมี 20 บาทให้เติมเน็ตไหมครับ
แมดแมน